สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานเครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดกันค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราไปดูเครื่องตรวจวัดกันก่อนนะคะ อันนี้ถ้าเราเปิดเครื่องมาหน้าจอมันจะโชว์แบบนี้นะคะ ถ้าเปิดขึ้นมาใหม่มันก็จะให้ตั้งเวลาเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดเครื่อง ให้ตั้งเวลา เราก็ไม่ต้องต้องไปตั้งอะไรมันนะคะ กดปุ่มตรงกลางจนหน้าจอแสดงผลแบบนี้นะคะ อยู่บ้านแบบนี้ก็ระวังเรื่องน้ำตาลกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เข็มกันค่ะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เข้าไปลึกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็บิดปลายเข็มออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ ให้มันดังคลิก ให้ปุ่มตรงนี้มันนูนๆขึ้นมานะคะ แล้วก็เราจะมาดูระดับความลึกในการเจาะเลือดนะคะ มันก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็จะมีห้าระดับนะคะ เราก็เลือกเอาจะเอาระดับไหน เราจะใส่แผ่นตรวจเลือดนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นให้ใส่หยดเลือด เดี๋ยวเช็ดแอลกอฮอล์ก่อน นะคะ เราเลือกระดับความลึกแล้วนะคะ เอาสักสีแล้วกัน ก็ให้ดึงตรงนี้ มันดังคลิกนะคะ เช็ดเลือดแรกออกนะคะ ทำไมมัน มันกระจายจังเลย บีบให้เป็นจุดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอียง สี่สิบห้า องศานะคะ เนี่ยค่ะ หน้าจอแบบนี้นะคะ เอียง สี่สิบห้า องศา รอหกวินาทีนะคะ มันก็จะขึ้น โอเคค่ะ มันก็จะโชว์ผลแบบนี้นะคะ รอประมาณหกวินาทีค่ะ มันก็จะขึ้นแสดงผล ถ้าสมมติว่ามันไม่ขึ้นแสดงผลนะคะ มันไม่ขึ้นตัวเลข ก็แสดงว่าใส่เลือดเยอะเกินไปนะคะ ก็ทำใหม่นะคะ เอา เช็ดเลือดแรกออก แล้วก็บีบเลือดเป็นวงกลมเล็กๆนะคะ ทำมุม สี่สิบห้า องศา ก็จะได้ผลเลือดที่เราต้องการค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ